สวัสดีชาว Minecraft ทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง xFakeKungGT นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในมินิเกม Skyblock แล้วก็ตัวสินนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมานี่นะครับ สร้างสร้างแบบบ้านบ้านใต้แบบฐานลอยฟ้านะครับ โอเค ตอนแรกผมต้องไปขุดข้างบนมาให้หมดนะ ผมก็จะทับ ไอ เอส ขึ้นไปข้างบน โอเค ขึ้นมาข้างบนเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะนี้ ขุดให้หมดเลย โอเค เราทำการขุดกันเลยนะครับ อุ้ยเกือบตก โอเค เราเก็บไว้ก่อนลาวา แล้วก็ลงไปเหมือนเดิม อุ้ย อืม รอด โอเค แล้วก็เอาลาวาเก็บใส่กล่องนะครับ เก็บทุกอย่างเลยก็ได้นะครับ เหลือแค่ที่ขุดก็พอ แต่ผมจะเอาไม้ไว้ดีกว่า อืม เอานี้ไว้แล้วกัน นี่ ผมจะแปรรูปไม้นะ โอเค ได้มาสักสิบบล็อก ผมขอทำกล่องเลยแล้วกัน ชึบ โอเค ผมก็จะวางกล่องเรียงซ้อนกันสองกล่อง โอเค ตอนนี้เราก็ได้พื้นที่เพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ใส่ไป อืม ผมทำนี้ด้วยกัน จอบ แล้วก็นี่ครับ ขวาน ได้จอบมาแล้วนะครับ ขวาน นี่หรือไม่จำเป็น อืม ขอวาร์ปขึ้นไปดูนะครับ เออ จำเป็นด้วยนี่หว่า แต่ผมมีอยู่แล้ว โอ๊ย ลงมาทำไมวะเนี่ย เออ ไม่เป็นไร วาร์ปขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ผมมีแล้วนะครับ ครบทุกอย่าง ผมก็จะทำการขุดเคลียร์หมดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขอตัดไปก่อนนะครับ